สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้ค่ะก็มาในช่วง unbox กันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะมันก็จะมาแกะกล่องนะคะ ชุด bikini นะคะ ชุดว่ายน้ำนะคะ ที่นำเข้าจากอเมริกานะคะ แต่ว่ามีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลยนะคะทุกคนที่มี CF ได้มาจากในเพจหนึ่งนั่นเองนะคะแต่ว่าจะมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนั้นเนี่ยก็ไปชมกันเลยค่ะ บอกก่อนว่ามีของหายากอยู่ด้วยแล้วก็ราคาหลักพันเลยทีเดียวนะคะ ไปดูกัน เพจที่มิวพูดถึงนะคะ นั่นก็จะเป็นเพจนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวมิวขึ้นให้นะคะ เจ้าของร้านนะคะ ชื่อคุณมินนั่นเองนะคะ ซึ่งคือมิวแบบเป็น FC นางมากนะคะ แล้วก็ตั้งแต่รู้จักมาเนี่ยนะคะ ก็ทำการ F ไปหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ อย่างตัวนี้เป็นต้นนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะทุกคนแต่คือดีไซน์แบบน่ารักมากนะคะสามารถใส่เป็น bodysuit ก็ได้ แล้วก็ราคาแบบหลักสิบหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูเลยนะคะ เพราะว่ารอบนี้ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นิดนึงเขาเลยส่งให้เป็นกล่องเลยทีเดียวแล้วก็แถมมีของแถมมาให้ด้วยนั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวจะโชว์กล่องให้ดูว่าเป็นประมาณนี้ทุกคน <laughs> ใหญ่เท่าเนี้ย นะคะ ก็คิดดูแล้วกันนะว่ามีกี่ตัว เดี๋ยวเอาเปิดให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวก็ทำการแกะ ใช้นี้ทุกคนในการแกะ เลิศมากนะคะไม่รู้จักเพจเนี้ยเพราะว่ารู้จักใน Facebook เนี่ยแหละนะคะ มันก็ขึ้นเด้งขึ้นมาใช่ไหมแล้วมันก็กดเข้าไปดูก็เลยแบบดูแม่ค้าน่ารักดีสุภาพแล้วก็พูดจาดีมากเลยนะคะ ใส่ใจลูกค้าด้วยนะคะ ก็เลย ตาม F มาเรื่อยๆแถมของเขาดีด้วยไงไม่ใช่อะไร แล้วก็เขาไม่ได้ขายแบบของโบ้เบ้นะคะทุกคนเป็นของที่แบบนำเข้าจากอเมริกาแล้วก็เป็น bikini สายฝอหรือว่าชุดว่ายน้ำสายฝออะไรเงี้ยคือถ้าบางอันที่มีตำหนิอะไรเงี้ยเขาจะขายถูกๆหรือไม่ก็แจกไปเลยนะคะน่ารักมากจริงๆนะคะก็เลยมิวก็เลยติดตามแล้วก็ CF มาตลอดทุกคนแล้ววันนี้ก็เป็นรอบที่แบบเยอะมากก็เลยจะมาเปิดให้คนดูนะคะนี่ มีหลายตัวมากทุกคนอัดแน่นมาด้วยกันนะคะ แล้วก็มีของแถมด้วยนะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าของแถมเป็นอะไรแต่ว่าดู ก็อาจห่อแรกก่อนก็แล้วกันนะคะ จะเป็นการสุ่มหยิบมานะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่เขาจะแพ็คมาแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็จะมี bikini อยู่ข้างในนะคะ ซึ่งตัวละประมาณแบบ50หรือถ้าเป็นวันพีชแบบนี้ทุกคนเป็นชุดว่ายน้ำแบบวันพีชนะก็จะประมาณ90กว่าบาท หรือถ้าตัวที่แบบว่าหายากจริงหรือว่าเป็นของหายากที่แบบเป็นตัวแบรนด์ดังๆอะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่100บาท100กว่าบาทอะไรเงี้ยนะทุกคน คือแบบดีมากแล้วก็ผ้าเขาก็ไม่ได้โบเบ้นะคะ คือแบบใส่ได้ถ่ายรูปสวยเลยทีเดียว คือบางคนเอามาแค่ใส่ถ่ายรูปไงอย่างเช่นดิฉันเป็นต้นบางทีอาจจะไม่ได้ว่ายน้ำอะไร แต่ว่าเอาไปแบบใส่เป็น bodysuit เก๋ๆได้นะคะเอามาดูที่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ จะเป็นนี่นะคะ เดี๋ยวดู <laughs> สไตล์ก่อนไงว่าเราใส่ประมาณไหนโอเคไหมมันก็จะแบบสีๆอะไรเงี้ยเยอะแยะนะเพราะว่าเป็นคนชอบสีๆตัวแรกนะคะจะเป็น bikini ท่อนล่างนะคะที่เป็นสีเขียวแบบนี้นั่นเองนะคะผูกแบบนี้นะคะ มิวก็ไม่มีแบบนี้ไงก็เลยแบบ save มานะ กางเกงนอนก็มีนะทุกคนลืมบอกไปว่านอกจากว่ายน้ำแล้วเขาก็มีกางเกงเสื้อมีเดรสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะรอบนะคะว่าเขาจะเอาอะไรมาก็ต้องไปติดตามในเพจของเขาดูนะคะนะก็มีกางเกงใส่นอนผ้ามันนิ่มแล้วก็ใส่สบายนะจะใส่สบายนั่นเองนะคะทุกคนใส่นอนได้อะไรอย่างเงี้ยนะท่อนล่างอีกแล้วทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าบาร์ล่างนะคะมันจะมีบาร์บนก็คือแบบชุดว่ายน้ำท่อนบนอะไรเงี้ยท่อนล่างเขาจะเป็นบาร์ล่างนั่นเองนะคะสีม่วงแบบนี้นะคะ Victoria's Secret นั่นเองนะคะทุกคนนี่เห็นไหมเขาจะมีแบรนด์ ทุกคนเป็น Victoria's Secret แบบนี้เลยนะคะ Victoria's Secret Tommy Champion อันนี้หมายถึงว่าชุดออกกำลังกายก็มีนะคะก็มีหลายแบรนด์เลยที่แบบมีก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามีชุด อันนี้ขายด้วยนะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบอเมริกาอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นท่อนล่างนะคะเป็นเอวสูงนั่นเองสวยมากทุกคนสีเสื้อแบบนี้เลยนะคะใส่ควายแบบนี้ใส่เป็นแบบ crop ก็ได้ข้างล่างจะเป็นใส่เกงขายาวด้วยกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนโอ้สวย summer เข้าไปทะเลคือเลิศมากนะคะแบบนี้นะคะ ท่อนบนอันนี้เขาเรียกว่าบาร์บนนะคะทุกคนใส่แบบเกาะอกอย่างนี้อ๋อสวยสีเหลืองสวยมากทุกคนวันพีชสีแดงแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้คือมิวก็มีหลายตัวเหมือนกันนะสีแดงแต่ว่าแล้วแต่ผ้าไง จริงอะ F มาเยอะกว่านี้นะก่อนหน้านี้คือ F มาเยอะมาก <laughs> จนจะเปิดร้านเลยทุกคนเปิดร้านแข่งกับเขาแล้วนะคะใส่เป็น bodysuit ได้นะอย่างที่บอกวันพีชเหมือนกันแต่เป็นสีชมพูนะคะซึ่งมิวเคยเอาสีชมพูมาแล้วแล้วรู้สึกว่าใส่แล้วขึ้นมากที่มิวเคยทำแบบคลิปรีวิวอันนั้นอะ ไอเครื่องแต่งหน้าต่างๆไปนะคะสวยมากมีล็อกคอข้างหลังแบบนี้นะคะ สวยมากทุกคนเนี่ยเห็นไหมใส่เป็น bodysuit ได้ใส่เกงขายาวแล้วสวย สีผิวอย่างเราใส่แล้วแบบขึ้นมากนะทุกคนสีชมพูแบบนี้นะคะดีกว่าไปซื้อแบบชุดราคาเป็นร้อยเป็นพันแต่ว่าใส่ได้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าใครไม่คิดมากนะทุกคนวันพีชเลยนะคะเว้าข้างนั่นเองนะข้างล่างก็จะเป็นบาล่างนั่นเองนะคะแล้วก็ไว้ผูกคอ สวยมากเนี่ยดูดิใส่แล้วสีขึ้นมากมิวชอบสีฟ้าๆแบบนี้มากแต่ตอนแรกไม่เคยจะคิดจะใส่สีฟ้าแบบนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคิดเลยแต่ว่าพอใส่แล้วขึ้นแล้วเห็นเขาใส่กันเยอะมากก็เลยลองใส่ตามก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็สวยนะทุกคนสีผิวแบบเราใส่อะไรก็ได้นะมีได้แจกฟรีนะถ้าจำไม่ผิดเขาจะมีแบบโปรโมชั่นอะไรมันน่ารักมากเลยบางทีก็ผู้แชร์ตัวต่อไปค่าส่ง1 บาทอะไรเงี้ยทุกคนน่ารักมากตัวนี้ก็บางทีก็แจกฟรีนะอย่างเงี้ยมิวได้ฟรีมาก็จะเป็น ข้างบนบาร์บนแบบนี้นั่นเองนะคะเลิศใช่ไหมเกาะอกนะคะ เป็นใส่แบบซีทรูข้างในได้ สวยวันพีชเหมือนกันทุกคน มีฟองน้ำด้วยเห็นไหมคือมันไม่ได้ไก่กานะคะเพราะว่าเขานำเข้าจากอเมริกานั่นเองอย่างเงี้ยถ้ามันหลุดนะทุกคนเขาจะขายแค่20กว่าบาทหรือว่า30กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็เอาไปเย็บเพิ่มเติมได้นะคะไม่ได้มาเลยนะหรือไม่ก็ถอดไปเลยก็ได้ใส่เป็นเกาะอกไปนะคะเก๋ๆนะเป็นลายทางแบบนี้นะคะทุกคนวันพีชเหมือนกันใช่ไหมหรือ bodysuit เอ่ย เป็นชุดว่ายน้ำนะทุกคนแต่ว่าแซ่บมากเห็นไหม Detail เขาดีมากทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นวันพีชข้างหลังก็เป็นหลังนิดหน่อยมันใส่เดี่ยวทุกคนแล้วคือสามารถใส่เป็น bodysuit ได้ที่มิวบอกนะคะมิวก็เลย F มาค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็สามารถปรับได้ด้วยแล้วก็ผ้าเขาก็ไม่เหมือนใครนะคะแบบนี้เลยแล้วก็มี รูดลงได้ด้วยซึ่งรูดได้จริงนะคะทุกคนนะจ๊ะเลิศอันนี้เอาไว้คลุม bikini นะเป็นแบบจัมสูท เป็นกางเกงนะคะคลุม bikini ก็ได้หรือว่าใส่ทั่วไปถ้าเราอยากจะใส่ก็ใส่ได้นะคะอกแบบนี้แล้วก็เป็นกางเกง อ่ะอย่างนี้เลยแล้วก็รูดเอวได้แบบนี้ด้วยรูดเอวได้วันพีชนะคะซึ่งเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นวันพีชแบบเหมือนกันนะคะ sport bra นั่นเองนะคะที่มีส่องไปเป็นสีม่วงแบบนี้ sport bra อะไรเงี้ยบางทีก็ 50-60 บาทหรือว่าถ้าเป็นแบรนด์มี Adidas Nike อะไรอย่างเงี้ยก็ 80-90 บาทเท่านั้นเองนะทุกคนต้องดูแต่ละรอบว่าเขาเอาอะไรมานะคะบราบนอีกแล้วนะคะชิ้นบนชิ้นบนสีเหลืองนี่นี่เป็นเสื้อ crop นะคะที่มิว F มาน่ารักดูสิเห็นไหมใส่ท่อนบนได้ข้างล่างก็จะเป็นกางเกงขายาวใส่กางเกงขายาวอะไรอย่างงี้ก็ได้สวยเห็นไหม ใส่ไปเที่ยวข้างนอกได้นะคะ แล้วก็ใส่เนี่ยจริงๆใส่ถ่ายอัดคลิปอะไรเงี้ยคือไม่ซ้ำเลยนะเอาจริงบอกเลยตอนนี้เป็นแบรนด์ทุกคนแบรนด์ของ Kendall and Kylie นะคะทุกคน ไซส์ S นะแต่ว่าเขาก็เคลมมาว่าคุมได้หลายไซส์ทีเดียวเป็นกางเกงแบบนี้แล้วก็เอามาพันกับ เอวอีกทีนึงนะคะเป็นการคุม bikini นะคะทุกคนเป็นกางเกงแบบนี้กางเกงขาใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะใส่ที่ชายทะเลอะไรเงี้ยการโชว์ได้นะคะ Speedo นะคะทุกคนเขาบอกว่าเป็นงานแบรนด์ที่ ค่อนข้างที่ใช้ทนใช้นานเลยทีเดียวนะมันก็ป้ายห้อยด้วยนะ อ่ะเป็นชุดว่ายน้ำที่สามารถใส่ทนมากๆเลยนะคะอันนี้ก็มาเป็นแบบสปอร์ตสวยมากดูสิแต่เนี้ยจะใส่เป็น bodysuit ก็ได้ไงที่มิวบอกและด้านหลังก็จะเป็นโชว์หลังโชว์หลังครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอวสูงนะคะที่มิว F มาเพิ่มนะสีดำเป็นเข้ากับอะไรก็ได้ทุกคนก็เลย CF มานะคะใส่ออกกำลังกายได้ทุกคนเนื้อผ้าดีมากเลยนะสามารถใส่แบบจริงใส่ว่ายน้ำก็ได้แต่ว่า ใส่ ไอ้นี่ออกกำลังกายได้นะคะตรงนี้เป็นซีทรูข้างหน้านะคะสวยมากทุกคนเป็นเสื้อ crop นะคะทุกคนเป็นงาน crop นี่เป็นแบบนี้ทุกคนแล้วก็มีผูกคอตรงนี้ สวยงามนะคะไม่เหมือนใครแน่นอนน่ารักลายจุดนะคะลายจุดแบบนี้ ผูกคอผูกหลังลายจุดอีกเช่นเดียวกันนะคะต่อไปเป็นเกาะอกนะคะทุกคนแบบนี้เลยเนี่ยแล้วก็เอามาจับคู่กับสีดำเอวสูงอย่างเงี้ยตะกี้ได้เห็นไหมเลิศนะคะลูกไม้ก็มีนะคะทุกคนสวยงามมากแล้วผ้าดีมากใส่แล้วแบบเซ็กซี่ใส่กันแบบ อยู่บ้านก็ได้แล้วก็ใส่สูททับข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สวยนะคะอันนี้เป็น bodysuit ทุกคนเป็นแบบแปะๆข้างเป้ามันจะถอดได้ทุกคนเนี่ยแล้วตัวนี้ก็ใส่ข้างบนเป็นสายเดี่ยวได้นะคะ แล้วก็ใส่กางเกงทับอะไรอย่างเงี้ยน่ารักนะคะ sport bra นะคะ สีชมพูแบบนี้สีสะท้อนแสงสุด อันนี้เขาลดราคาเหลือแบบ20หรือ20กว่าบาทเนี่ยทุกคน แต่ว่าผ้าดีมากเลยนะคะ SHEIN นะจ๊ะ นี่เลย เป็นขอบด้านบนนะ สวยมากแล้วก็มีระบายข้างล่าง จริงก็ใส่เป็นชุดว่ายน้ำท่อนบนก็ได้หรือว่า sport bra ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ผ้ามันแบบเปียกน้ำแล้วมันแห้งไวนะเป็นออกกำลังกายได้นะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำได้นะคะ นี่แบบนี้เลย สวยงามมากถุงสุดท้ายแล้วที่มิวบอกนะคะ ปลื้มปริ่มปลื้มใจมากนะ เพราะว่ามีของ rare ที่มิวบอกให้ฟังนะคะว่ามันมีของแพงอยู่นะทุกคนของแบรนด์อันนี้เป็นแบบไขว้นะคะ ใส่นี่เป็นข้างหลัง แล้วก็ผูกไขว้ข้างหน้าได้นะคะทุกคน เนี่ยว่าแล้วแต่เราจะ create เลยนะคะว่าเป็นแบบไหนนะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะที่มิวบอกว่าเป็นงานแบรนด์ที่แบบคนเขา CF แย่งกัน แล้วก็มิวไปได้มานั่นเองนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้นั่นเองนะคะเขาบอกว่าเป็นงานแบรนด์แบบ แบรนด์เมืองนอกที่แบบชุดว่ายน้ำราคาเป็นหมื่นหรืออะไรเงี้ยเลยนะทุกคนเป็นหลักพันหลายพันเลยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่าของดีมันต้องโชว์ป่ะ นะคะ นี่เขาเป็นแบบนี้เลยงานเขานี่เป็นท่อนล่างนะคะที่ F มาได้ตัวแรกแล้วก็มาช่วงดึกๆนะคะแล้วก็มีท่อนบนซึ่งวันต่อมามิวก็แบบติดตามเนี่ยแล้วก็เลยดูวันต่อมาเขาจะมีอะไรใช่ไหมซึ่งวันต่อมาเขาก็มีคู่ของเขามาให้อ่ะทุกคนดีงามมากเลยนะคะก็เป็นแบรนด์เดียวกันด้วยแต่ว่าคนละไซส์นะมิวก็ไม่หมายนะเพราะว่าท่อนบนอะไรอย่างเงี้ยเราจะใส่แบบใหญ่กว่าความจริงก็ได้ไม่เป็นไรค่อยผูกข้างหลังได้แค่นี้ก็สวยแล้วอะถามว่าความคุ้มค่าเขาอะของจริงของเขาอะประมาณแบบเป็นพันอะทุกคนคือหลากหลายพันเลยทีเดียวนะคะก็คือ ปลื้มปิ่มมากแล้วก็ภูมิใจมากที่ CF ได้มา CF ทันนั่นเองนะคะคือมีแต่คนแย่งกันมากซึ่งมิวก็ได้ไปนั่นเองนะคะ ดีงามมากอะทุกคนขนลุกเลย และสุดท้ายอีกสุดท้ายหนึ่งนะคะที่พอมิว CF ของมาได้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีการสะสมแต้มด้วยนะคะซึ่งถ้าครบ200 บาทก็จะได้สแตมป์1ดวงสะสมครบ10ดวงนะคะก็จะได้ของแถมมาซึ่งก็จะเป็นนี่คือหมดแล้วนะทุกคนหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้โอ้น่ารักมากทุกคนเห็นไหมบอกแล้วแม่ค้าเขาน่ารักมากนะคะแต่ว่าหมดเขตธันวาคมนี้นะคะทุกคนใครเห็นคลิปมิวเนี่ยไปติดตามแม่ค้าเขาได้แล้วก็ไป CF ของนะคะถ้าได้10ดวงเมื่อไหร่เขาก็จะให้เลือกกระเป๋าเลยนะคะว่าเอากระเป๋าแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากนะคะซึ่งมาแกะดูพร้อมกันแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงซึ่งข้างในมันก็ไม่เคยแบบ ได้กระเป๋าสานแบบนี้อะไรก็อ่ะมารีวิวให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ข้างในก็จะเป็นใส่ของได้แบบนี้ แล้วก็ผูกได้ เอาไปเก๋ๆไปคาเฟ่ได้ทุกคนช่วงนี้ก็เริ่มคลายมาตรการแล้วใช่ไหมคะปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปสะพายไปคาเฟ่ได้อะไรเงี้ยเก๋ๆน่ารักก็สะพายไปทะเลได้นะคะหมดโควิดเมื่อไหร่ก็ไปเที่ยวใส่ของได้นะใส่ของได้แบบก็หลายอยู่นะมี เป๋าตรงเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะทุกคนเลิศดีงามมากนะคะที่มีเปิดมาในวันนี้นะคะ ปลื้มปิ่มมากทุกคนเพราะว่าเหมือนว่าเยอะมากเลยใช่ไหมอาจจะมีการเปิดร้านขายชุดว่ายน้ำอย่างนี้ในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้นะถ้ามีเดี๋ยวฝากไว้ใต้คอมเมนต์เลยทีเดียวนะถ้าแบบเปิดร้านชื่อร้านอะไรเงี้ยนะ โอเคค่ะแล้วก็ฝากไปติดตามแม่ค้าเขาด้วยกันนะชื่อ คุณมิ้นนั่นเองนะคะฝากติดตามคุณมิ้นด้วยนะคะเป็นเพจขายชุดว่ายน้ำนะซึ่งแม่ค้าที่บอกว่าใจดีมากแล้วก็ใส่ใจลูกค้านะคะแล้วก็พูดจาน่ารักมากนะคะแล้วก็มีงานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะมาให้เรานะคะนอกจากที่มีชุดว่ายน้ำแบบนี้นะคะเขาก็มีเกงขายาวเกงขาสั้นนะคะเดรสคือเดรสมิวชอบมากคุ้มมากทุกคนราคาแค่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเดรสบางตัวมันแบบบางงานบางทีก็งานแพงนะคะแต่ว่า มาในราคาแค่หลักร้อยไม่ถึงไม่เกิน200อ่ะทุกคนบางตัวนะคะก็ไปลองดูกันได้แล้วก็อ๋อลืมไปมีกางเกงกีฬาแล้วก็เสื้อผ้ากีฬาด้วยนะคะถ้าใครเป็นคนชอบแบรนด์มือสองแบบมิวนะคะก็ไปตามกันได้นะคะที่เพจของคุณมิ้นเลยนะคะจะมีโปรโมชั่นดีๆมาแบบเรื่อยเลยทั้งมีแจกฟรีแล้วก็มีลดราคาให้ด้วยนั่นเองแต่ว่าราคาก็คือลดแล้วลดอีกนะคะอยู่ในราคาแค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะที่มา unbox กันนะคะก็หวังว่าจะชอบนะคะแล้วก็ไปซื้อตามกันได้ที่เพจเขานั่นเองนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไป CF กันนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะมีเอาไว้สะสมแบบนี้นะคะหรือว่าไปเที่ยวก็ได้ยันปีหน้าเลยนะคะ <laughs> เจอกันค่ะ